ครับพบกับทางบ้านมนตาลนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับพรานแช่มนะครับ ผู้ค้นพบเขาอึมครึมคนแรก ถ้าย้อนหลัง แรกเขาอึมครึมไป50 ปี ก่อนเนี่ยนะครับ พรานแช่มเนี่ย นะครับหรือปู่แช่มที่อยู่ขวามือผมเนี่ยนะ ท่าน สมัยก่อนเนี่ยท่านเป็นพรานป่าแล้วท่านได้เข้าไปที่เขาอึมครึมนะครับไปพบเขาอึมครึม โดยบังเอิญนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ย และเขาอึมครึมเนี่ยนะครับ ก็เป็นที่แพร่หลาย จนมาถึงทุกวันนี้ นะครับ ระยะเวลา50 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนที่นำแร่เขาอึมครึมไปบูชา ก็พบในเรื่องของโชคลาภเงินทอง แล้วก็สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สมัยที่พบ แร่เขาอึมครึมแรกๆเนี่ย แร่เขาอึมครึมตอนนั้นเนี่ยมีราคาที่สูงมาก นะครับ แล้วก็ เป็น เขาเรียกว่า เป็นเครื่องรางที่เศรษฐีที่เมืองกาญเนี่ย ได้บูชากัน นะครับแล้วก็นำไปติดตัว ทำให้กิจการร้านค้า เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ พูดง่ายๆเลยทุกบ้านเป็นแร่ที่ทุกบ้านต้องมีนะครับ ตรงนี้ก็อยากจะให้ พรานแช่มหรือ พ่อพานเนี่ยนะก็ช่วยเล่าตอนที่เราเข้าไปเจอเขาคือใหม่ๆเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ย ไปเจอโดย
บังเอิญอะ
บังเอิญใช่ไหมครับ
บังเอิญก็ไป บังเอิญก็ไปก็พอดีก็ไปเจอ ตรงนี้แหละ แร่นี้แหละนะ ก็เรียกว่าเป็นแร่ธาตุ ก่อนเข้าไป แล้วมันสวยงามมากไม่มีคนที่จะเข้าไปมองอะไรมันก็สวยไปหมดแหละ นี่อยู่มาหลายสิบปีมันก็ยังว่าของอะไรมันก็น้อยลง
ครับ
ไม่ค่อยมีแล้ว ตอนนี้ไอ้ที่มีก็อยู่เนี่ยที่ รู้สึกว่าที่ยังมีของนั่นอยู่ดีๆก็อยู่ที่บ้านบนตามี
คือตอนนี้ผมกำลังจะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย ถ้าย้อนหลังตอนที่ผมเข้ามาที่เขาอึมครึมเนี่ยเมื่อ30 กว่าปีก่อนเนี่ย และเขาอึมครึมเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยจะเป็นรังขนาดใหญ่นะคุณอ้อก็เกิดเป็นรัง
ค่ะใช่ถูก
เป็นรังใหญ่
เป็นรังใหญ่ที่แบบ
ก้อนใหญ่อะ
ขนาดเป็นก้อนเป็น
เป็นตันก็มี
ตันๆเลย นะครับ แล้วเวลาเขาผ่าอันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมกันนะ
ผ้า
เวลาที่เขาได้จากแร่เขาอึมครึมเนี่ยเขาจะมีการหาแร่เขาอึมครึมเนี่ย โดย2วิธี ถ้าเข้าไปในถ้ำเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีแซะออกมาจากผนังถ้ำ
ใช่
นะครับ
สกัดอ่ะ
สกัดออกมา แต่ถ้าเกิด อีกแบบหนึ่งเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปเหนือถ้ำแล้วเขาก็จะขุดลงมา
ขุด ค่ะ
การขุดลงมาเนี่ยบางทีเขาจะได้รังที่มีขนาดใหญ่
ใหญ่ ใหญ่มาก
มากแล้วเขาก็จะกิ้
ใช่ใช่ใช่
งลงมาจากภูเขา
ใช่
พอกิ้งลงมาจากภูเขาเนี่ยให้เรานึกถึงนะครับ แร่ก้อนใหญ่ๆเนี่ยพอเขาผ่าออกมาเนี่ยนะครับ พอเราผ่าออกมาเนี่ยหน้าแร่
อยู่ข้างใน
อยู่ข้างในเนี่ยเขาจะมี สีสันที่แตกต่างกัน
ใช่ใช่
ดังนั้น เกจิอาจารย์เนี่ยท่านก็บอกว่าการที่มีสีสันนะฮะหรือ ที่แตกต่างกันเนี่ยชื่อเรียกก็จะแตกต่าง
ใช่
กันไปด้วย
ใช่
นะครับ อย่างถ้าเกิดมีสีแบบสีรุ้งเขาจะเรียกเจ็ดสีถ้าเป็นสีเขียวปีกแมงทับเขาจะเรียกกดบีหรือสีปีกแมงทับ
จ้ะ
ถ้าเป็นสีแดงเขาจะเรียกเหล็กไหลเพลิงบ้างเนื้อท้องปลาไหลบ้าง
ใช่
แดงก็เป็นหลายเพลิง
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาเชื่อกันว่านะครับว่าพุทธคุณเนี่ย ของหน้าแร่เนี่ย จะมีพุทธคุณที่แตกต่างกัน
ค่ะ
นะครับ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะครับ
จะไม่เหมือนกัน
แต่ละชิ้น
อย่างที่ผมถืออยู่เนี่ย
แต่ละชิ้นไม่เหมือนกัน
อ่าอ่า
ไม่เหมือนกันนะฮะ
เพราะมันเป็นธรรมชาติอะค่ะ
ไม่เหมือนกัน
เนี่ยอย่างที่ผมถืออยู่เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นนางพญานะครับที่ว่าบางคนเขาเรียกเหล็กไหลตัวเมียหรือว่าเป็นเหล็กไหลนางพญาเนี่ย
ค่ะ
ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็น เนื้อแร่เนี่ยแต่ด้านหลังเนี่ยเขาจะเหมือนคดไม้ซึ่งเขาจะแตกต่างกับ อย่างอื่นนะฮะที่เรา ดูอย่างเงี้ยก็จะแตกต่างกัน ดังนั้นที่ผมบอกว่าการผ่ารังเหล็กไหลออกมาเนี่ยนะครับ หน้าแร่ ก็จะทำให้เกิดเป็น เขาเรียก ที่เขามาเขียนเป็นเหล็กไหลอยู่ในตำนานเนี่ย
ค่ะ
นะครับ
อ่าใช่
เป็นแร่เป็นตะกั่วก็มีนะเป็นสีแร่ตะกั่วอะไรเงี้ยก็มี
ที่แยกออกมาเป็น อันนั้นเขาก็จะเรียกเงินยวงหรือเป็นอะไรไปเนี่ย
อา ก็คือก็อยู่ในก้อนเดียวกันนี่แหละเพียงแค่เราผ่าออกมาแต่ละมุมของก้อนเนี่ยว่ามันจะมี
มันมีความแตกต่าง
ใช่มันจะแร่อะไรก็อยู่ในก้อนเดียวกันแต่แล้วแต่ว่าแต่ละมุมเนี่ยจะมีการแตกต่างอะอันนี้จะเป็นแร่ตะกั่ว ผสมแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็มีเจ็ดสีสีรุ้งท้องปลาไหลอะไรเงี้ยมันอยู่ในก้อนเดียวกันไง
ก็ถึงบอกว่าตรงนี้ก็อยากจะให้เขาเข้าใจว่าการที่เราได้อ่าน หนังสือนะครับโดยเขียนโดยเกจิอาจารย์หรืออะไรก็ตามเนี่ย นะครับว่า เหล็กไหลธาตุกายสิทธิ์ที่ไม่มีวันตายที่เขาเขียนกันเนี่ยนะครับก็คือมาจาก ก้อนเดียวกัน
ใช่ค่ะ
เพียงแต่
แต่ละมุม
มุมแล้วก็สี
มุมของก้อนเนี่ย
สันของแร่พวกนี้ก็แตกต่างกัน
จ้ะ
นะครับ แต่ที่มาที่ไปเนี่ยก็คือแร่เขาคึม นะครับ ซึ่ง ผมกำลังจะบอกว่าพุทธคุณของแร่เขาคึมเนี่ยนะครับในเมื่อสีสันที่แตกต่างกันพุทธคุณก็จะแยกแตกต่างกันไปด้วย ดังนั้นเนี่ยสายมูนะครับ
จ้ะ
การที่จะเลือก แร่เขาคึมเนี่ยเราก็ต้องดูศึกษา นิดนึงว่าเราเหมาะสมกับแบบไหน
ใช่
นะครับ
ถูกต้องเลย
ค่ะ
แร่เขาคึมเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับจะเป็นธรรมชาติ อย่างเงี้ย
จ้ะ
อย่างของที่คุณอ้อหามาเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับที่เราจะ
อืม
สิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องผ่านกระบวนการทำสีนะครับเอาเพียงแค่ทำความสะอาดแล้วมาเจียใส่กรอบ
ไม่อย่าง
เขาก็สวยแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ ไม่จำเป็นต้องผ่านกระบวนการทำสีหรืออะไรก็ตามเนี่ย นะครับ ตรงนี้ถึงบอกว่าแร่คำคืมแท้ๆเนี่ยจะมีในเรื่องพุทธคุณ แต่ถ้าเกิด
คุณ มีเสน่ห์ในตัว
ใช่แต่ถ้าจะเป็นในเรื่องของเป็นเรื่องของแร่ปลอมเนี่ย ที่เอา มาผ่านกระบวนการทำสีโดยการแช่ ให้เกิดสีขึ้นมาเนี่ย สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะอยู่ไม่นานนะคุณอ้อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ ถ้าของแท้คือเราจะอยู่นาน แล้วเขาก็คือเขา จะอยู่คงอะ สีของเขาอะนะ
ใช่แล้วก็ ของแท้เนี่ย มันจะเปลี่ยนสีเองได้ด้วยตามจิตของผู้ครอบครอง
ใช่ ใช่ใช่
เพราะว่าด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้เลี่ยมปิดนะ
ใช่
เราจะเป็นที่มาสัมผัสกับตัวเราเนี่ยหน้าแร่เนี่ยก็จะเปลี่ยนตามจิตของ
จ้ะ
ผู้ครอบครอง
ใช่ค่ะ
แต่บางทีเนี่ยเราเอาเจ็ดสีไปเป็นสีรุ้ง
อะไร
พอเราห้อยไปเนี่ยอาจจะเป็นสีดำได้แต่เราก็ไม่ต้องตกใจ
ใช่ แล้วมันเขาเรียกว่าเขาปรับสภาพตัวเอง
นะครับ ปรับ ตามธาตุของเรา
ใช่ค่ะปรับเอง
แล้วต่อไปเนี่ยพอเราห้อยไปบ่อยๆเขาก็จะกลับมาเป็นสีเดิม
ใช่ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ก็คือถ้าเป็นแร่เขาคือแท้ๆหรือที่เขาเรียกว่าเหล็กไหลแท้ๆเนี่ย มันจะเปลี่ยนสีเองได้ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเหมือนก็ได้คุยกับคุณอ้อที่คลิปที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งพวกนี้เขาจะเลือกผู้ครอบครองเอง
ใช่ค่ะ
นะครับ อะไรที่เป็นของเรา อะไรที่ เขาอยากอยู่กับเราเนี่ย
ใช่
เขาก็
เขาก็อยู่
อยู่
ก็คือเป็นของเราแต่ถ้าไม่ใช่ของเราเขาก็ไม่อยู่ก็คือเขาก็ไม่เลือกอะ
ครับ และที่สำคัญเนี่ยแร่เขาคึมเนี่ยมีเป็นโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นของทนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวมีเทพเทวาคุ้มครอง
ใช่ ใช่ค่ะ
ดังนั้นการแกะ แร่เขาคึมเนี่ยเป็นรูปแบบไหนเนี่ยนะครับก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์ในรูปแบบนั้นซึ่งในปี68เราเนี่ยบ้านมนตาเราได้นำแร่เขาคึมเนี่ยนะครับ
เราก็ต้อง บอก
แท้ๆมาแกะเป็นรูปจตุคามรามเทพ นะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดเรามองให้ดีเนี่ย ปกติ องค์จตุคามเนี่ยองค์พ่อจตุคามเนี่ยท่านจะ ยกมือแค่ข้างเดียว แต่อันเนี้ยจะยกมือถึงสองข้างนะครับ การที่ยกมือสองข้างเนี่ยนะครับก็อันหนึ่งเนี่ยจะเป็นการประทานพรนะครับในสิ่งดีๆเข้ามาอยู่ในชีวิต
ใช่ ค่ะ
อีกข้างหนึ่งเนี่ยให้ความร่มเย็นเป็นสุข คือ ไม่มีการ พูดง่ายๆว่าให้มีความรักกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้สิ่งดีๆเนี่ยเข้ามา เปิด คือพูดง่ายว่าเปิดหมดอะเปิดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ผู้ครอบครองทั้งหมดเลยนะครับ องค์จตุคามรามเทพเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะว่า สมัยก่อนเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเมื่อปี50เนี่ย คนเนี่ย บูชากันเยอะแล้วเขาบอกว่าพอครบรอบท่านเนี่ย
ใช่
12-15 ปีเนี่ยท่านจะมาอีกครั้งหนึ่ง
จ้ะ
ซึ่งก็จะตรงในปี68นะครับที่ว่าองค์จตุคามรามเทพเนี่ยจะกลับมา
อืม จ้ะ
แล้วช่วยนะครับในเรื่องของคนที่ บูชาเนี่ยให้มีชีวิตให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต หลายคนนะคุณอ้อตอนนี้
จ้ะ
เขา เหมือนแล้วที่เราดูจาก ทั่วไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในเมืองก็ดีนะครับหรือว่าตามต่างจังหวัดก็ดีเนี่ยค้าขายตอนนี้เงียบมาก
ใช่
ไปแต่ละที่เนี่ย คนซื้อแทบไม่มีมีแต่คนขายที่นั่งบางทีก็หาวแล้วหาวอีกว่า
ใช่
ไม่มีคนซื้อเข้ามา
ใช่
เนี่ยไม่มี สิ่งเหล่านี้เนี่ยบอกเลยว่า ถึงเวลาแล้วนะครับว่าของดีๆสิ่งดีๆเนี่ยควรจะออกไปช่วยกับสายมูหรือผู้ที่สนใจเนี่ยดึงดูดในเรื่องของโชคลาภ
จ้ะ
และเขาอึมครึมเนี่ยจะเป็นอีกแร่ธาตุหนึ่งนะครับเป็นแร่กายสิทธิ์ที่ดึงดูดทุกอย่างเข้ามาสู่ผู้บูชา คุณอ้อลองสังเกตไหมครับถึงแม้ว่าทางเขาอึมครึมเองเนี่ยถ้าเราเทียบกับสมัยเมื่อตอนที่บูมใหม่ๆเนี่ย
จ้ะ
ที่คนเข้ามาเยอะๆสมัยนี้ก็ยังมีคนเข้า
จ้ะ
จะมีคนที่ติดต่อเรามา
จ้ะ
โดยผ่านทางสื่อออนไลน์บ้างในทางโทรศัพท์เข้ามาบ้าง
ค่ะ
ก็ยัง มีประจำใช่ไหมครับ
ก็ยังมีเรื่อยๆอะค่ะ
ก็มีเรื่อยๆ
ค่ะ
เขาบอกว่าคนที่บูชาแร่เขาคือมาแล้วเนี่ยนะเขาบอกว่า จะมีกินมีใช้ไม่อด
ไม่อดแต่ก็คือไม่เจ็บไม่จนน่ะ
ใช่
ไอ้จนแล้วคือไม่จนแล้วก็ไม่อดอย่างเงี้ย
คื อตามสภาพเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ตามสภาพ ที่เป็นอยู่แต่ถามว่าแย่ไหมไม่แย่
ใช่ ก็ไม่แย่นะก็พอจะแย่มันก็เหมือนว่ามีอะไร
มันก็มี ดึงมันดึงเราขึ้นมา
มัน ดึงกลับมาแล้วเนี่ยอย่างเราเนี่ยพอเราคิดว่าเราจะแย่เรานึกถึงปู่ เขาคึมหรืออะไรเงี้ย โอ๊ยลูกหลานจะอดแล้วนะอะไรเงี้ย ไม่เกิน2 วัน
มาละ
มา
ไม่อดอยาก
เขาไม่ให้อดเขาไม่ให้ลูกหลานเขาอดอะ
เนี่ยครับก็ เหตุผลที่ว่าแร่เขาคือหายากเนี่ยนะครับก็เป็นเพราะว่าหนึ่งเนี่ย ตั้งแต่ พ่อพันแช่มเนี่ยนะครับได้ไปเจอเขาคือเมื่อ50 ปีก่อน
ใช่
แล้วจากนั้นเนี่ย ก็มีคนเนี่ย เก็บสะสมในเรื่องของแร่เขาคือไว้
อืม
จนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ยการหาก้อนใหญ่ๆแม้กระทั่งขนาดนี้ก็ยังหายากเลย
โอ้ยังหายากตอนนี้หายากมากไอ้ที่มีอยู่เนี่ยคือเราเก็บสะสมไว้
หายากแล้ว
พูดถึงตอนนี้ก็ยังต้องขอขอบคุณนะครับที่ว่าบ้านมนตาเราเนี่ยต้องการนำสิ่งที่เรียกว่าของแท้เนี่ยออกมาให้สายมู
ใช่
บูชากันเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทั้งพันแช่มด้วยนะครับแล้วก็ทาง คุณอ้อด้วยตลอดจนคุณใบเงินเนี่ยที่นำแร่ขำคืนแท้ๆเนี่ยมาให้
ค่ะ
พวกเราเนี่ย ได้ นำมาได้มีของดีนำมาติดตัวกันนะครับ
ค่ะ
อย่างของที่อยู่ในตำนานอย่างเงี้ยอย่างผมยกตัวอย่าง พระกิ่ง องค์นี้นะครับ ที่เราแกะเป็นพระกิ่งถ้าเกิดด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นเป็นรูปสายฟ้า
จ้ะ
อันเนี้ย วันนั้นคุยกับคุณใบเงิน เราได้แร่เขาคึมที่ถูกฟ้าผ่านะครับต้องพูดก่อนว่า แร่เขาคึมเนี่ยจะเหมือนกับ พวกไม้งิ้วดำหรือไม้อะไรที่ตายพายคุณอ้อ
จ้ะ
อย่างไม้ขนุนนะครับหรือไม้งิ้วดำถ้าถูกฟ้าผ่าและยืนต้นตายเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นของทนสิทธิ์มีฤทธิ์อยู่ในตัวมีพลังของเทพเทวาเนี่ย
จ้ะ
เพราะก็เชื่อเลยว่า
จ้ะ
สายฟ้าเนี่ย ที่ถู
แป๊บ หาย
กฟ้าผ่าเนี่ย
จ้ะ
เขาจะซึมซับในเรื่องของพลังของเทพเนี่ยเข้ามาอยู่ตรงนั้น และเขาคือเราก็เหมือนกันนะครับ ถ้าถูกฟ้าผ่าแล้วก็ ซึมซับเนี่ยการที่มาแกะเป็นพระกิ่งเนี่ย จะถือว่าเป็นสุดยอดของ เครื่องรางของขลังเลยอันนี้ต้องบอกเลยว่าส่วนมากเนี่ย สายมูนะครับหรือเกจิอาจารย์ถ้าเกิดเขาเห็นเนี่ยหรือเขารู้เนี่ยเขาก็จะเก็บเอาไว้
จ้ะ
แต่นี่เราได้นำมาจำนวนหนึ่งที่มาแกะเป็นพระกิ่ง
จ้ะ
นะครับแล้วให้สายมูที่ มีความสนใจในเรื่องเครื่องรางของขลังพูดง่ายว่าของแรงเนี่ย
ค่ะ
ได้บูชากัน
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้เนี่ยอยากจะถามคุณอ้อมเหมือนกันนะครับว่า ในเรื่องเครื่องรางของขลังต่างๆเนี่ยที่เราทำออกมาเนี่ยนะครับแกะออกมาเนี่ย ตรงนี้อยากจะ ฝากอะไรถึง ท่านผู้ฟังไหมครับว่าการที่จะเลือกดูของแท้หรือการที่จะเลือกอะไรยังไงเนี่ยมันจะมีวิธีการดูแบบไหนอะไรอย่าง
มีค่ะก็มีวิธีการดูก็คือของแท้ของค่ำคืนแท้ๆเลยอะ เวลาเราจับอะ ก็คือเดี๋ยวมันจะมีเรา
พลัง
พลังแล้วเราก็สัมผัสได้แล้วเวลาเราส่องแดดเราก็จะเห็นสีสันในเม็ดแต่ละเม็ดน่ะจะไม่เหมือนกัน
แม้กระทั่งพระที่แกะเนี่ยอันนี้ด้วยใช่ไหมเหมือนกัน
ใช่เป็นเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีลวดลายข้างใน
ครับ
ถ้าเป็นของปลอมนะคือส่องยังไงอะ
ก็ดำหมด
มันก็ไม่เห็นมันก็ไม่เจอแต่ถ้าของเขาอึมครึมอะเอาแค่ไฟฉายส่องเราก็เห็น ไฟฉายอะส่องเข้าไปอะ
นะครับ
จ้ะ
ซึ่งตรงเนี้ยเราก็อยากจะฝากบอกสายมูนะครับว่า บ้านมนตาเราเนี่ยในปี 68 เนี่ยเราได้นำแร่แท้ๆนะครับแร่ศักดิ์สิทธิ์ของกาญจนบุรีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอามาจัดทำเป็นเรื่องเครื่องรางของขลังในตำนานนะครับซึ่ง
ค่ะ
สามารถติดตามได้ทางเพจ
ค่ะก็
ของทางบ้านมนตานะครับแล้วก็
มาที่
แกะเป็น ไม่ว่าจะเป็นเขี้ยวเสือหรือว่าจะเป็นเขี้ยวเสือสีพญานาคเป็น
ค่ะ ค่ะ
ธรรมชาติแบบใส่กรอบอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เราสามารถติดตามได้ในเพจของทางบ้านมนตานะครับ
ค่ะค่ะ
เพจบ้านมนตาเนี่ยถ้าใครมี Facebook ก็สามารถ จะเข้าไปดูได้
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้ เลยอยากจะฝากว่าถ้าเกิดใครได้มีโอกาสนะครับเข้ามาที่เขาอึมครึมก็ขอให้เข้ามา หาคุณอ้อหรือคุณใบเงินได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณอ้อก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องเครื่องประดับนะครับส่วนคุณใบเงินในแกะ
ค่ะ เป็นงานแกะ
เป็นงานแกะที่แกะเป็นพระ
สลักค่ะค่ะ
นะฮะหรือเป็นเครื่องรางของขลังต่างๆอันนี้
ค่ะ
ใครเข้ามาก็สามารถที่จะเข้ามาทั้งสองบ้านได้นะครับหรือถ้าไม่สะดวกก็ที่บ้านมนตาได้ทุกสาขานะครับ
ค่ะค่ะ ได้ ค่ะ
อันนี้ก็ ขอฝากสายมูด้วยนะครับ
ก็ ค่ะเราก็รับประกันว่าของแท้แน่นอน
ของแท้แน่นอน
ที่บ้านมนตากับที่ เขาอึมครึมเนี่ยค่ะ
ครับ